อ่าสวัสดีครับก็ต้อนรับสู่รายการ SkyZy Ch นะฮะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม TalesRunner ฮะ ด้านใหม่ของ TalesRunner Thailand นะ ก็คือหนูหนูน้อยหมวกแดงกลายร่างที่อะไรช่างแม่งฮะ <coughs> ผมใส่อลินนะฮะขั้นสอง แต่มาปิดบังของไว้นะ อันนี้ผมก็เพิ่งเข้าเกมได้แหละครับ ลองระเบิดกันเลย โคตรฮะ นี่ฮะด่านใหม่ หนูนะ แต่เดี๋ยวเก็บเกรดได้ดีเลยครับ แต่เดี๋ยวเกรดดีนะสำหรับกับ คนที่ชอบเกรดนะ โอ้ย ต้องรีบไปครับ เพราะเดี๋ยวไอ้หนูน้อยในข้างหลังเดี๋ยวมันตามฮะ โอ้ยเฮีย จะตามมาถึงแล้วเร็วไอ้เฮีย อือหือ ยากจริงๆครับ คุณก็ลองไปลองโหลดเล่นดูได้ครับ สนุกก็สนุกเนี่ย แอะตาย กำเฟลฮะ ไม่เป็นไรฮะก็ลองดำเนินเล่นๆดูฮะ อ่า ถ้าโดนสีน้ำเงินก็จะเวียนหัวน่าจะถ้าเกิดโดนสีแดงน้องเอาอะตาย ด่านนี้สำหรับคนชอบเกรดนะ ถ้าเกิดใครเป็นอลินสายเกรดหรือของสายเกรดเนี่ย อาจบอกกับเรื่องด่านนี้ฮะ <coughs> เออ เออบอยไอ้แซน เหมือนที่อะไรก็ของผมก็ไม่รู้อะช่างแม่งอะ แต่เดี๋ยวอะไรอย่างอะต้องสำหรับคนที่แบบ ต้องเล่นด่านพวกกิ้งก่าให้ให้แต่ให้เวมซะก่อนอะ แล้วค่อยไปเล่นด่านพวกเนี้ยถึงจะผ่านง่ายๆอะ เออ ช่วงนี้เป็นหวัดครับไม่ค่อยสบาย ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นเส้นชัยฮะ โอ้ กำลังเจอดิบี้ โอ้โห ไอ้ด้านติดบั๊กวะ อันนี้เราก็ได้แล้ว สี่คน
난 소원에 돌입구할
ได้ได้เกือบอันดับโล น่าจะอันดับโลบ้างสักแม่ ถุยได้ของสะถุนฮะขอจบคลิปไปเลยครับ สวัสดีครับ